สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์โจ๊ก อาจารย์ณัฐพล อาจารย์ณัฐพลเขตสาคร รองคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา อาจารย์ณัฐพลเป็นคนที่เก็บหนังสือพระสมเด็จไว้มากที่สุด พร้อมๆกับสมเด็จเนื้อดำที่อาจารย์ศึกษาเก็บมากที่สุด อาจารย์
ครับ
วันนี้เราจะพูดหนังสือที่อาจารย์ขึ้นชื่อว่าน่าเชื่อถือที่สุด ทำไมอาจารย์ถึงตั้งตั้งคิดอย่างนั้นครับ
ครับ ต้องบอกว่าเล่มนี้เนี่ยนะครับมีองค์ประกอบเยอะมาก
ครับ
ตั้งแต่ผู้เขียนนะครับท่านฉันทิต คือนี่คือนามปากกาฉันทิชัยนะครับ
ฉันทิชัย
แต่ว่าชื่อจริงคือฉันทิตกระแสสิน
ฉันทิตกระแสสินเป็นใคร
ท่านเป็นผู้เรียบเรียงนะครับหนังสือจินดามณี
อ่า
หนังสือบทเรียนไทยเล่มแรกของไทยเรียบเรียงนะฮะ แต่เป็นบท ประพันธ์ของพญาโหราธิบดีในยุคสมเด็จพระนารายณ์
โอ้โหเดือน ท่านนี่เป็นคนเรียบเรียงหนังสือบทแบบเล่มเดียวเล่มแรกของประเทศไทย
ครับ ครับเป็นผู้เรียบเรียงมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ ถ้าใครจำไม่ได้อยู่ใน ที่ ละครที่คุณเบลล่าเล่นนะครับ
อ่า
พ่อของพระเอกนะพญาโกษาธิบดีพ่อของพี่หมื่นนะฮะ
อ่า
ก็คือท่านนั้นแหละ
ท่านคนท่านนั้น
เป็นคนแต่งจินดามณีแต่ว่าผู้ที่มาเรียบเรียงในยุคปัจจุบันแล้วเป็นให้ทุกคนมาได้ดูแบบเรียนนี่คือท่านฉันทิตกระแสสิน
ครับผม
ท่านนี้
ท่าน ท่านฉันทิตกระแสสินเนี่ยเป็นนักเขียนที่มีความน่าเชื่อถือที่สุด
ครับ
ที่คนเชื่อถือที่สุดในยุคนั้น
และที่สำคัญเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ออกหนังสือ โบราณคดีไทยหลายเล่มด้วย นอกเหนือจากนั้นในวงการดนตรีไทยก็รู้จัก
ครับ
ท่านเป็นลูกศิษย์ของ หลวงประดิษฐ์ไพเราะ ตอนท่านวัยเด็กนี่ท่านเล่นดนตรีนะครับ เล่นดนตรีเดี่ยวนะครับผมเดี๋ยวจำอุปกรณ์ไม่ได้
ครับ
นะครับหน้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านเนี่ยเคยเดี่ยว ดนตรีไทยด้วย
คือ
เป็นครูดนตรีไทยด้วย
คือคือคือถ้าเราเราเล่นหนังสือหรืออ่านหนังสือเนี่ยเราต้องรู้ว่าใครเป็นคนเขียน
ครับ ครับ
อาจารย์ศึกษาขนาดนั้นเลย
ครับ
คือมันคือทุกคนเนี่ยจะซื้อเราซื้อหนังสือปุ๊บเราก็เปิดเนื้อหาแต่เราไม่ได้ดูว่าผู้เขียนเป็นใคร
ครับ ใช่ครับ
ของอาจารย์นี้ผู้เขียนคนนี้เจ๋งที่สุด
คือจริงๆเจ๋งทุกคนเพียงแต่ว่าเพียงแต่
เจ๋งทุกคนแต่ถ้าถ้าในจำนวนนี้ทุกคนเนี่ยเจ๋งหมดมีเจ๋งแต่ละด้านแต่ถ้าพูดถึงนี่เป็น
ครับ คือในวงราชการ
ในวงราชการ
ในวงความน่าเชื่อถือท่านน่าเชื่อถือมากแล้วประวัติท่านทำหนังสือที่เกี่ยวกับโบราณคดีไทยด้วย
ครับ ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าผมยังหาหนังสืองานศพท่านไม่ได้
ก็หาอยู่เหมือนกัน
ก็จะ หาอยู่เหมือนกัน
ต้องต้องมีประวัติเนี่ย
ราคาขึ้นแล้วราคาขึ้นแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นะครับ
อ่ะ
อ่าอ่าครับ
หนังสือเล่มนี้เนี่ยหายากขนาดไหนความหายาก
คือผมว่าตอนนี้ไม่มีแล้วอะ
ไม่มีแล้ว
ไม่น่าจะมีแล้ว
ครับผม
ครับแล้วก็
อันนี้เป็นภาพถ่ายภาพจริงนะ ภาพถ่ายหรือภาพวาด
ก็ ภาพถ่ายนะครับ
ครับผม
สมเด็จพระจารย์โตนั่งขัดสมาธิเพชร
ครับ
และด้วยชื่อเสียงของท่านนะครับ
ครับ
เนี่ย ก็ไม่ก็ไม่น่าที่จะจะมามามาทำอะไรเมคเพื่ออะไรก็ไม่รู้
เมค ครับผม
แล้วที่สำคัญคือเนี่ยนะครับต้องอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายใจความเนี้ยนะครับโรงพิมพ์อักษรประเสริฐนะครับ
ครับ
ในความอุปการะของรัฐบาล
ครับ
นะเลขที่นี้นะครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่า ก็ในความอุปการะโอเคอาจจะไม่ได้หนังสือของรัฐ
ครับ
แต่ก็ใช้เงินรัฐ
ใช้เงินรัฐ
อ่านะครับ ก็คราวนี้ในใน ใน หนังสือเล่มนี้เองนะครับก็ คือพิมพ์ครั้งเนี้ยนะครับสองสี่เก้าห้าแต่ต้องบอกว่าที่มาของจุดกำเนิดเริ่มต้นเรื่องเลยนะครับก็คือว่า ท่านเนี่ย นะครับเนี่ยท่านเขียนเนี่ยข้าพเจ้านะครับ ปีสองสี่เก้าสองนะครับ ทาง นะครับพลโทหลวงรณสิทธิ์พิชัยนี่กันหลวงรณสิทธิ์
ต้องไปตาม
อธิบดีกรมโฆษณาการทำหนังสือไปยืมตัวข้าพเจ้า
ครับ
จากรัฐมนตรีกลาโหมนะครับพลโทหลวงชาตินักรบ
ครับ
เป็นรัฐมนตรีในยุคนั้นนะฮะ
ครับ
ขอให้ข้าพเจ้าช่วยจัดรายการกระจายเสียง นะครับโดยมีเรื่องวรรณคดีประวัติศาสตร์โบราณคดีกวีนิพนธ์เฉพาะเรื่องโบราณคดีเกี่ยวกับ ชีวิตบุคคลสำคัญบุคคลมีชื่อครับแล้วก็สุดท้ายรวมไปถึงเนี่ยครับ เรื่องของ สมเด็จพระพุทธจารย์โต นี่คือจุดเริ่มต้นที่เขาไป
ของการเขียนเขียนนี้
ครับท่านได้ไปจัดรายการแล้วไม่ใช่ว่า นึกอยู่ๆแบบผมเป็นดีเจอยากจะอ่านก็อ่าน
ทุกวันนี้เนี่ยใครเป็นดีเจเปิด YouTube มาเปิด Facebook มาเป็นได้เลยแต่สมัยก่อนเนี่ยกรมกระทรวงกระทรวงกรมโฆษณาการนี่คือกรมประชาสัมพันธ์
นี่ ครับแล้วเป็นงานที่ ก็ อธิบดีกรมทำหนังสือยืมตัวครับเป็นราชการ
เป็นราชการ
มาให้ทำเรื่องนี้
รายการเรื่องนี้
ครับแล้วก็หนึ่งในเรื่องทั้งหมดก็คือมีเรื่องของสมเด็จพุทธจารย์โต
ครับ
อยู่ในนั้นและพอบรรยายมาเรื่อยๆครับถึงห้าครั้งเนี่ยก็ ก็มีการถูกยืมตัวกลับแต่ว่า ตอนนั้นนะครับก็ในตำแหน่งนั้นก็คือเนี่ย พลตำรวจยังเป็นพลตำรวจโทอยู่เผ่าศรียานนท์นะครับ
ครับ
ให้ไปช่วยทำหนังสือตำรวจ นะครับ
ครับ
ซึ่งหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ตำรวจเนี่ยก็ได้เอาประวัติของสมเด็จพุทธจารย์โตที่ท่านฉันทิศได้ค้นคว้ามาเนี่ยเอาเข้ามาเขียน
ครับ
ก่อนที่จะเป็นเล่มนี้ พิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ตำรวจแล้วนะครับ
คือซึ่งหนังสือพิมพ์หนังสือเล่มนี้พิมพ์ปีสองสี่
เก้าห้า
เก้าห้าแต่หนังสือนั้นมันต้องออกก่อนหน้านี้
ครับ ใช่ครับแล้วก็ข้าพเจ้าได้ยินได้ฟังผู้ใหญ่เล่าถึงปาฏิหาริย์และเกียรติคุณและคุณธรรมวิเศษสมเด็จพระจารย์โตเป็นมากจากคำตัดเล่าและปากคำของผู้หลักผู้ใหญ่เช่นพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์
ครับ
นมสทรงตัดเล่าให้ฟังบ้างพระยาทิพโกษาสอน นี่ไง พญาทิพโกษา
ครับ คนนี้
เล่มนี้
เล่มนี้
ครับก็มาเล่าท่านก็เก็บมาอีก
ครับ เล่มนี้
นี่เป็นนะเนี่ยสอนโลหะนัน
ครับ
ให้บันทึกที่เขียนไว้
อ่า
มีบันทึกอีกที่ไม่ใช่อยู่ในเล่มนี้แต่ให้มาทำให้ท่านฉันทิกระแสสินมาบันทึกอยู่ในเล่มนี้
ครับ คือนอกเหนือ นอกเหนือจากเล่มนี้เนี่ย
นอกจากนี้ใช่ครับ
มี มีบันทึกอีกมากกว่านี้อีก
ครับแล้วก็มีพระจำนงวินิจฉัยอีกอ่ามาอีก
ครับ
เห็นไหมครับอารามพีรัญชาธาดากับนาวาโทพระพิมลเสนีพร้อมหงสกุลมีชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยกับตำแหน่งนะครับนำหลักฐานมาเล่าให้ฟังบ้างนายพันตำรวจเอก
ครับ ครับ
เนื่องอาคุบุตรและนายร้อยตำรวจเอกสังเผ่าพิมพา เตียมประวาย
อ่า
มีไหมอีกอันนี้เห็นไหม
มันสอดคล้องมา
คนยุคเดียวกันครับและหลวงบริบาลบุรีพันธ์ได้เล่าฟังคือผมอ่านเยอะครับอีกหลายท่านขออนุญาตดูเอา
ครับ เอาครับ อ่า ตรงที่อาจารย์เน้นนี่คืออะไร
เน้นเพราะว่า
เน้นตรงนี้ เน้นพวกนี้ อ่า
อ๋อมีเน้นอีก
เดี๋ยว อ่าอ่าเดี๋ยว
ต้องบอก
อ่า เน้นตรงนี้เพราะอะไร
ที่เน้นตรงนี้เพราะว่าจะเห็นว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ออกมาจากแค่ท่านฉันทิตที่น่าเชื่อถืออยู่คนเดียว
อ่า
แต่ว่ามีบุคคลสำคัญเนี่ยที่สามารถสืบหาประวัติได้ไล่ติดกันมาเป็นรายชื่อเลย
ครับ
นั่นหมายความว่าเหมือนกับเล่มนี้เขาก็ต้องเชื่อมั่นผมเชื่อว่าทุกคนได้อ่านก่อนพิมพ์
ทุกคนต้องตรวจสอบ
แน่นอนครับ
ก็คือส่งไปให้ปรูฟ
ใช่ครับ
ว่าเนื้อหาเป็นไง
เป็นอย่างนี้นะ
คือพรุ่งนี้ต้องได้อ่าน เพราะว่างั้น
ต้องได้อ่านก่อนครับโดยโหแล้วสมัยก่อนเรื่องของมารยาทการเขียนนะครับ
ครับ
ความเคารพในการให้ข้อมูลเนี่ยต้องยิ่งสูงและดูแต่ละคนเป็นหลวงพลโทนาวาโท
เดี๋ยวนี้ผิดจากสมัยนี้เราไปขอชื่อมา
ครับ
เราไปขอชื่อมาเป็น
ครับ
เป็นที่ปรึกษา
ครับ
จบ
ครับ
เขาไม่อ่าน แต่สมัยก่อนนี่การทำที่ต้อง ต้องอ่านทุกตัวหนังสือ
ก็ต้องอ่านก่อน
ครับผม
มีผิดเพราะว่าผิดนะครับเสียมาถึงเขา
ครับ
และการอ้างชื่อขนาดนี้เนี่ยตรัสให้ฟังของพญานี่นี่ไล่ตามตำแหน่งเลยนะ
ครับ
พญาพญาไล่มาแล้วจึงมาหลวงนะครับนี่คือความสำคัญนะครับคราวนี้
ครับผม ครับ ครับ
มาดูต่อนะครับ จริงๆอันนี้อันนี้ผมอยากเล่าเป็นความอยากเล่า
อ่ะ เล่า เล่าเลยอาจารย์ อยากเล่าให้รู้อ่ะ
อันนี้คือเป็นความความเขาเรียกว่าความชาญฉลาดของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ
ครับ
คือยุคนั้นเนี่ยมีบาทหลวงเข้ามาแล้วก็บาทหลวงเนี่ย
ครับ
มาบอกว่าโอ้ยฝรั่งเราผมโย
ทันสมัย
เรารู้ว่าโลกนี้กลม
อ่า
ไม่ใช่ว่าโลกแบนไม่ใช่ว่ามีปลาอานนท์มาอยู่ในน้ำที่ท่านเชื่อ
อ่า อ่า
สมเด็จพระอาจารย์โตบอกเราก็แจ้งโลกนะ
อ่า
แต่ว่าโลกเรามีมากกว่าท่านเรามีโลกุตระนะไม่ใช่แค่โลกิยะ
อ่า อ่า
ฝรั่งบอกว่าไม่หรอกแต่ถ้าเป็นโลกแบบเนี้ยท่านไม่รู้แจ้งเท่าเรา
อ่า
สมเด็จพระอาจารย์โตก็บอกว่า ท่านรู้ไหมจุดศูนย์กลางโลกอยู่ที่ไหนในผมย่อนะครับ
อ่า ครับ
บาทหลวงก็บอก เอออยู่ที่ไหนอะรู้ว่าโลกกลมแต่ไม่รู้จุดศูนย์กลางโลกอยู่ที่ไหน
อ่า
ท่านก็เดินไปหยิบไม้เท้ามาอ่าถ้าอยากรู้เดี๋ยวตามเรามา
อ่า เดี๋ยวจะชี้ให้ดู
ชี้ให้ดูพอตามไปปุ๊บท่านปักลงที่พื้นบอกจุดศูนย์กลางโลกอยู่ที่นี่
อ่า บาทหลวงงง
บาทหลวงงงเป็นมันเป็นไปได้เอาเป็นไปได้ยังไง
ไม่รู้ ไม่รู้จักวิสธรรม อืม
มันเป็นเป็นศูนย์กลางโลกได้ไง
อ่า
สมเด็จพระอาจารย์โตบอกอ่ะถ้า โลกนี้กลมจริง นะถ้าท่านไม่เชื่อให้ท่านวัดจากจุดตรงเนี้ยไปให้สุดขอบไปนะแล้ววนกลับมาอีกทีนึง
จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้
และท่านจะรู้ว่านี่คือจุดศูนย์กลาง
<laughs> ครับ
นั่นเป็น ความชาญฉลาดของท่านเนี่ยท่านเป็นคนคนฉลาด
อ่า ครับ
และสามารถใช้ตรงเนี้ย อธิบายกลับไปได้
ครับ
อันเนี้ยอยู่ในนี้ซึ่งผมประทับใจมากอันนี้ขอเล่านะครับ
ครับผม <laughs> ครับผม โอเคตรงไฮไลท์ไว้แต่ละหน้าคืออะไรครับอาจารย์
<laughs> อ่า คราวนี้ไฮไลท์ครับนี่ แต่ละหน้านี่มีขีดสำคัญเล่มนี้ที่บอกโหคนมาเยอะ นะครับอันนี้ก็จะพูดถึงอ่ามาแล้วครับ สมเด็จ พุทธจารย์ท่านนะครับโหบรรลือเกียรติคุณอันคำยากมากสืบมาจนบัดนี้จากเรื่องปาฏิหาริย์ที่ได้เล่ามาแล้วยังเป็นเรื่องพิมพ์พระที่ท่านสร้างไว้ แปดหมื่นสี่พัน มาอีกแล้ว
ครับจำนวน แปดหมื่นสี่พัน ที่พูดถึงหลายคลิปเนี่ย
ใช่ครับ
ก็คือจำนวนพระที่สร้างแต่ละวาระนะครับ
ครับ แปดหมื่นสี่พัน นั้นเรากล่าวกันว่าสมเด็จท่านประสงค์สร้างพิมพ์ให้เท่ากับ พระธรรมขององค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแปดหมื่นสี่พัน
ครับ
พระธรรมขันธ์
ครับ
ท่านได้ลงมือเป็นการใหญ่แต่วิธีการสร้างของท่านแปลกยิ่งนัก เพราะได้สร้างจากอาหารคำที่ฉันจังนี้ก็ว่ากันไปมีอาหารอะไรบ้างนั่นขายออกมาสำรวม นะครับแล้วก็ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วบรรจุลงในแม่พิมพ์พระที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือของท่านเองหลายแบบเรียกว่าเนี่ยก็พูดถึงชื่อพิมพ์ต่างๆนะครับแต่
พิมพ์ของท่านก็คือยุคแรกอาจจะแกะเอง
อันนี้ผมว่าพูดยากคือพิมพ์ของท่านคือท่านบางทีท่านเป็นเจ้าของด้วยแต่ว่าแหม
หรืออะไรใช่ไหม อ่าทำเป็นเจ้าของด้วย
ในบันทึกเล่มนี้ขออนุญาต
ครับขออนุญาต
อันนี้ ขอขออนุญาตแจม
แจมแจมก่อนเราพูด <laughs> เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องนี้ต่างหาก
นะครับ คือ ประชุมประกาศในรัชกาลที่สี่ต้องบอกรัชกาลที่สี่เนี่ยหมอบัตรเลเข้ามาแล้ว
ครับ
เป็นยุคที่มีแท่นพิมพ์
มีแท่นพิมพ์
มีประกาศห้ามพระเป็นช่างทอง แปลความว่าไงครับแปลว่าพระยุคนั้นมีฝีมือเหมือนกันในการแกะ
ห้ามพระเป็นช่างทอง
มีอยู่ในนี้ครับ
จริงๆนะแต่ก่อนนู้นพระเนี่ยทำได้ทุกอย่างในถ้าเป็นพระเป็นช่างทุกอย่าง
ใช่ครับ ครับ
วิชาชีพในการเรื่องอะไรที่ของเนี้ยออกจากวัดหมด
อยู่ในเล่มนี้ครับ
แต่ตรงนี้มีประกาศห้ามพระเป็นช่างทอง
ครับ
โอเค
นะครับต่อนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับแล้วก็เห็นไหมครับ ก็จะบอกว่าท่านเนี่ยต้องสร้าง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
<laughs> ครับ
นะฮะทั้งหมดอันนี้คือไฮไลท์หนึ่งและนี่ก็เป็นรูปอีกแล้ว
อ่า
รูปนี้มีอีกแล้วเป็นรูปที่ขาดไม่ได้นะครับ
ครับ แต่ละเล่มของหนังสือเนี่ยจะขาดรูปนี้ไม่ได้
ครับเป็นรูปที่มีหมด
ครับ
คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของอีกแล้วไหมครับพระสมเด็จทรงไกเซอร์ นะครับ
เดี๋ยวเราจะเจาะลึกสมเด็จลงกงไกเซอร์ว่าเป็นใคร
ครับเดี๋ยว
แต่เล่มนี้เราคือว่า
จะให้ดูว่ามีอะไรนะครับ
ครับผม
นะ แล้วก็
ในในหนังสือเนี่ยที่หยิบขึ้นมาพูดเนี่ยก็คือผู้เขียนมีชื่อเสียงที่สุดเป็นที่ยอมรับที่สุดเป็นคนที่ต่างตำราเรียนเล่มแรก
ครับ ครับ
ครับ
กลับมานี้ต่ออันนี้มีทุกอันเลยพระธรรมถาวรพูดตลอด ท่านฟ้าท่านสมเด็จตั้งใจสร้างให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน เท่าพระธรรมขันธ์ของพระพุทธเจ้า รุ่นแรกสมเด็จเฉพาะวัดชโยนะครับท่านได้สร้างครบแต่รุ่นต่อมาสร้างไม่ครบเพราะท่านชรามากนายเทศผู้เป็นศิษย์ก้นกุฏิสมเด็จเล่าให้พระอาจารย์ขวัญฟังสมเด็จพูดกับนายเทศว่าเห็นจะสร้างไม่ครบ แปดหมื่นสี่ แปดหมื่นสี่พัน เสียแล้วให้เอาพระพิมพ์ครั้งแรกทรงหกชั้นเจ็ดชั้นซึ่งทำเป็นพระคะแนนห้าร้อยและคะแนนพันรวมกันให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน เถอะแล้วไปบรรจุตามนี่คือครั้งที่สองที่นั่น
ที่วัดชโย
ชโย ก็ต้องมีสอง สอง สองเซตสองหลอด
สองเซต
นะครับเห็นไหมฮะ
ใครที่ตามล่าหรือตามหาสมเด็จวัดเกศชโย ที่อ่างทองถ้า
มี นี่
ถ้าศึกษาเล่มนี้นี่ท่านจะ ยิ้มได้เลย
ก็เท่าไหร่ครับแสนเจ็ด
แสนเจ็ด ไม่ใช่แปดหมื่นสี่
เพราะว่าสองครั้งแต่ว่าประโยคนี้ผมพยายามย้ำทุกเล่มเพราะว่า
สองครั้ง
คือยังไงก็ต้องเอาให้ครบอะ
แปดหมื่นสี่
ใช่ครับเนี่ยมีความไม่สบายใจว่าจะไม่ครบงั้นเอาพระพิมพ์คะแนน ซึ่งแหมพระพิมพ์คะแนนอยู่ในอีกเล่มหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าพิมพ์คะแนนหมายความว่าพอทำครบ อ่านี่ยิ่งเป็นไฮไลท์สำคัญ
เดี๋ยวผมจะอีกคลิปหนึ่งเราจะพูดถึงว่าพระทำไมต้องทำพระพิมพ์คะแนน
แล้วการบอกว่าการเอาพระพิมพ์คะแนนห้าร้อยและคะแนนพันมามารวม นั่นหมายความว่ายิ่งสื่อไปอีกว่ามีเยอะอีก เพราะว่าคะแนนพันหนึ่งองค์เท่ากับพันองค์
อ่ามีพระคะแนนมีสองอย่าง คะแนนองค์หนึ่งบอกว่ามีคะแนนร้อย
ใช่ครับ
คะแนนอีกองค์หนึ่ง คุมหนึ่งพันองค์
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าพระผมเนี่ย สิ่งที่อยากรู้จริงๆคือไม่ครบนั่นเหลือเท่าไหร่
อ่า
ถ้าบอกว่าไม่ครบ แปดหมื่นสี่พันแล้วยังเหลืออีกสมมุติว่าพันองค์แต่พันองค์นั้นเป็นคะแนนพันทั้งหมดเท่ากับว่าเอาพันคูณพัน
อ่า อ่า อ่า
ถึงรู้ว่ามีก็นี่ไงนี่ไง
อ๋อ คือพระคะแนนห้าร้อยองค์
ครับ
ก็คือ พระคะแนนองค์หนึ่งเนี่ย คุมพระห้าร้อยจำนวนห้าร้อยองค์
ถูกครับ อันนี้ผมไม่ทราบ ถ้ามีบันทึกประวัติบอกได้ว่า ล็อตสองเนี่ยใช้พระคะแนนห้าร้อยสิบองค์
อ่า
เรารู้แล้วว่าก็มีการสร้างพระพิมพ์นี้แล้ว
ห้าพัน
ใช่ครับ
นี่ใช้ถึงห้าพันองค์ห้าร้อยองค์
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่า
คะแนนเท่าไหร่
เท่าไหร่เอาบอกคะแนนว่าคะแนนห้าร้อยกับคะแนนพัน
อ่า อ่า
แต่ไม่ได้บอกว่าใช้พระคะแนนกี่องค์แต่ถ้าบอกว่าใช้พระคะแนนโหถ้าใช้พระคะแนนพันร้อยองค์ล่ะครับ
เอาพันคูณพัน
อ่าร้อยองค์ก็อ่าพันคูณร้อยก็ก็อะไรพันหมื่นแสนละ
แสนแล้ว
แล้วนี่เห็นไหม
แต่ถ้าใช้พันองค์
ใช่ครับ
ในนี้ต้องตีความตรงนี้ว่าพระคะแนนพันองค์
ใช่ครับ พระคะแนนพันใช้กี่องค์
คือถ้าเป็นพระคะแนนพันองค์นี้
ล้านครับ
ล้านหนึ่ง
แปลว่ามีการสร้างไปแล้วจำนวนมากแล้วดึงพระคะแนนที่เก็บคือพระคะแนนทำเป็นสัญลักษณ์เฉยว่าทำแล้วเท่าไหร่
ครับ อ่า
ทำไว้นับ
<laughs> ทำไว้นับ
อ่าผมใช้คำนี้นะ
ทำไว้นับว่า
ทำไว้นับว่าทำไปแล้วเท่าไหร่แต่เผอิญกลุ่นี้เนี่ย
อ่า
ไม่ครบ แปดหมื่นสี่พั
อ่า
น เลยต้องเอาพระคะแนนที่ทำไว้นับว่าทำไว้เท่าไหร่นะเอามาบรรจุกลุ่นี้ทั้งหมด
ครับ แต่ไม่มีใครเล่นพระคะแนน
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถรู้ได้ว่าพระคะแนนพันเนี้ยที่อยู่ในกุ วัชโยเนี่ย
อ่า
มีกี่องค์เราก็จะรู้ว่าท่านทำมาแล้วเนี่ย
กี่องค์
อย่างน้อยดีกว่า
<laughs> อย่างน้อยเอาพันคูณเข้าไป
อย่างน้อยกี่องค์ ถ้าพันคูณพันก็หนึ่งล้าน
ถ้าในกุวัดชโยมีพระคะแนนพันหนึ่งพันองค์
ครับ
แสดงว่ามีพระสมเด็จจริงๆแล้วในช่วงที่ที่ประจุไปหนึ่งล้านองค์
ใช่ครับ การนี้ผมว่าใช่ตาม
ตามบันทึกไว้นี้บันทึกบันทึกนี้
บันทึกบันทึก บันทึกของพระธรรมถาวร
ครับ
ใช่ตามบันทึกนี้แล้วประโยคนี้ครับไปอยู่ในทุกที่เพียงแต่ว่าประโยคที่ว่าเป็นพระ คะแนนพันกับคะแนนห้าร้อยอยู่ในเล่มนี้
ครับ
ส่วนใหญ่จะบอกว่าเอาไปเติมให้ครบ ที่ผมอ่านมาในคลิปก่อนๆใช่ครับ
ครับเอามาเติมมาเติมมาเติมให้ครบ แต่ถ้าเติมด้วยพระคะแนนนี่ดิห้าร้อยองค์
นี่นะครับ
คือมันมันจะโมโหลานขนาดไหน
นี่คืออันนี้อันนี้คือคีย์ของเล่มนี้และเป็นเล่มที่ที่ผมบอกน่าเชื่อถือมากและเป็นอีกหนึ่งเล่มที่ยืนยันถึงจำนวนที่มหาศาล แต่ตอบไม่ได้ว่าเท่าไหร่
เป็นล้านแน่นอน
ต้องไปหาคือคือคือเนี้ย
<laughs> ต้องเป็นต้องไปหาต่อ
นี่เป็นลายแทงแล้ว
เป็นลายแทงสำหรับคนที่จะเล่นสมเด็จ
อ่าครับถ้าเกิดใครมีข้อมูลนะครับก็มาแชร์กันลงในเพจ
อ่า
อ่าอันนี้นี่อยากรู้เหมือนกัน
ครับ
นะครับนี่หน้าหนึ่งละเห็นไหมฮะ
ครับ
ว่าเรามันมีอะไรที่ซ่อนเอาไว้
ครับ
เยอะนะครับในเล่มอันนี้เป็นคติการสร้างพระ
ครับ
ก็ได้พูดไปแล้วก็ย้ำนะครับก็คือหลักฐานเนี่ยก็มาจากเรื่องของพระกำแพงนะครับเป็นคติเลยนะครับที่ที่ท่านไปแล้วก็บอกว่าอันนี้จะเป็นบันทึกครับ บันทึกนะครับเนี่ยที่ยี่สิบห้าสิงหาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งสองห้า ข้าพุทธเจ้านายชิดมหาดเล็ก เวนเด็ก หลานพญาประธาน นัคโรไทยจางวางเมืองอุทัยธานีโหโบราณมาก
ครับ
การใช้ภาษานะครับ
ครับ
แล้วก็ได้บันทึกผมย่อแล้วกันครับว่าเนี่ยข้าพเจ้าได้ไปสืบเสาะหาพระพิมพ์โบราณซึ่งมีผู้ขุดได้ที่เมืองกำแพงเพชรนี้ ไว้หลายอย่างพร้อมพิมพ์ นะครับ
พร้อมพิมพ์
นะครับ
คือยังมีวอล์กอยู่
ทำแบบทำพระหนึ่งแบบขอพระราชทานทูลเกล้าถวาย แต่ว่าทั้งหมดนี้ผมขอย่อนิดนึงครับว่าจะมีการพูดถึงสมเด็จพระจารย์โตต่อนะครับ สันฐานของพุทธรูปไปเจอพุทธรูปด้วยครับมีผู้ได้พบเห็นแล้วมีสามอย่างพระ เนี่ยอย่างพระลีลีนี่เขียนว่าลีลาศ
อ่า
ที่ว่าพระเดินอย่างหนึ่งพระยืนอย่างหนึ่งพระนั่งสมาธิอย่างหนึ่ง วัตถุที่ทำเป็นองค์พระต่างกันคือดีบุกหรือตะกั่วอย่างหนึ่งว่านอย่างหนึ่งเกสรอย่างหนึ่งดินอย่างหนึ่งพระพิมพ์นี้ครั้งแรกที่มหาชนจะได้พบเห็นกันได้ได้ในเจดีย์วัดพระธาตุฝั่งตะวันตกเป็นเดิมคือเนี้ยไม่ได้แต่งแต่ว่ายกมาทั้งบันทึก
ครับ
นะครับและการที่สร้างพระพิมพ์นี้ตามสามัญนิยมว่ากาล นานครั้งหนึ่งสมเด็จพระเจ้าเนี่ยเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานและก็ที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนพญาศรีธรรมโศกราชแต่ว่า
ครับ
นี่ฮะสร้างอนุสรณ์นี่ครับ ในคำเก่า ว่าแควน้ำปิงน้ำยมเป็นต้นจำนวนพระเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ไม่ใช่พระนะครับพระเจดีย์
เจเป็นเจดีย์
นับครั้งนั้นพระฤาษีได้กระทำพิธีสร้างพระพิมพ์เหล่านี้ ถวายแด่พระยาศรีธรรมโศกราชที่อุปการะ นี่คือตัวเลขที่เป็น
แปดหมื่นสี่
ครับเป็นใจความที่ต่อๆกันมานะครับ เห็นไหมฮะ
โอเค
นี่แล้วพระสมเด็จพระจันโตมาพูดถึงแล้วนับโดยลำดับเพราะว่าท่านไปแล้วท่านก็ไปท่านก็ไปค้นพบ ตัวบันทึกนะครับแล้วก็
ครับ
มีอักษรศิลาจารึกเป็นอักษรไทยโบราณซึ่งอักษรไทยอักษรของโบราณเนี่ยสมเด็จพระจารย์โตท่านแตกฉาน นะครับแล้วก็ แล้วก็ศึกษาแล้วก็มีตำนานที่บอกเนี่ยมีฤาษีสิบเอ็ดองค์นะฮะใหญ่สามองค์ฤาษีพิลาไลยฤาษีตาไฟนะครับฤาษีตางัวซึ่งส่วนใหญ่เราจะได้ยินแต่ฤาษีตาไฟ
ครับ ครับ
อันนี้มีสามองค์นะครับแล้วก็ ทั้งหมดแก่มนุษย์นะครับแล้วนี่บอกว่าต้องการที่จะเห็นนะฮะ ห้าพัน พรรษาก็คือจริงๆคือต้องการในอานุภาพเนี่ยทำให้ต่อพุทธศาสนาเนี่ย ห้าพัน ปีทั้งหมดก็เป็นการต่ออายุนี่คืออันหนึ่งนะครับ
ครับ ครับอันนี้ไฮไลท์นี่อาจารย์ไฮไลท์ไว้เพื่อตรงจุดนี้
อ๋อจุดนี้ใช่ไหมครับอ๋อนี่มวลสารนะครับมวลสาร อ่าหน้านี้อ๋อนี่ชื่อตอนนะครับ ผงวิเศษสร้างพระสมเด็จนี่นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นการพูดว่าพระพอใช้คำว่าผงวิเศษปุ๊บทุกคนไม่รู้คืออะไรก็บอกว่าเนี่ย มีผงดินสอพองข้าวสุกแล้วก็บอกผงวิเศษนะครับ
ครับ
อ่านี่เห็นไหมนี่ ได้นำลงไปยังพิมพ์ของพระพิมพ์ที่สมเด็จให้หลวงวิจารณ์เจรนัย ช่างทองผู้แกะสลักกับนายเทศศิษย์ของสมเด็จ นะผู้เป็นช่างอยู่ที่บ้านช่างหล่อแม่พิมพ์นั้นแกะด้วยหินอ่อนหินมีดโกน และไม้ดำมะเกลือ นี่ นี่คือที่พอเรา เราก็ตามมาที่บอกเราก็เจออ่ะใครบอกไม่มีมันก็มี
<laughs>
คือประเด็นมันคือตรงนี้ไงคือใครบอกไม่มีก็มี
คือ คือประเด็นที่คือที่อยากจะนำเสนอหนังสือหนังสือเนี่ยผู้เขียนที่มีความ ความเชื่อถือคือเป็นที่เป็นที่ยอมรับในยุคนั้นที่สุดซึ่งยุคมาถึงยุคปัจจุบันยังยอมรับอยู่
ก็ที่อ้างอิงมาจากราชบัณฑิตก็ยังอ้างท่านอยู่หนังสือที่นี้
ยังอ้างทั้งยังอ้างท่านอยู่
ให้เกียรติท่านในการพูดหนังสือ
คือ ถ้าใครไม่เชื่อหนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดไม่สมัยก่อนอาจจะถูกตัดคอ <laughs> เพราะคนเขียน
แล้วที่สำคัญหนังสือเล่มนี้ครับมีการเขียน บันทึกการสนทนาระหว่างสมเด็จพระอาจารย์โตกับรัชกาลที่สี่ด้วย
อันนี้ในนี้ไม่มีหรอ
มีครับมีอยู่ในของท่านเนี่ยที่เป็นที่เป็นเซตของท่านฉันทิตเนี่ย
โอ้ ท่านฉันทิพย์นี้เขียน
สี่เล่มเนี่ยอ่ะครับ
ท่านเขียนออกมาสี่ทำหนังสือออกมาสี่เล่ม
ครับมันมีเล่มรวมบ้างเล่มย่อบ้างเนี่ยอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
โอ้โหสุ่มเสี่ยงมากเพราะเขียนถึงพระกระแสของพระมหากษัตริย์
เออ
นะครับทั้งรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าก็มีการพูดถึงพระพิมพ์ไกเซอร์ที่บอกคือทั้งหมดอ้างอิงหมดแล้วถ้า
เออ
ถ้าไม่ใช่แล้วที่ที่เป็นชื่อที่ผมพูดไล่ยาวมาที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ท่าน
ตอนต้น
สมัยก่อนถ้าออกหนังสืออย่างนี้เนี่ยถ้าออกผิดพลาดนี่ลำบากเลยนะครับ
ก็เป็นยุค
<laughs> เป็นยุคนั้นเลยเป็นยุคนั้นเลยครับ
ยุคนั้นนะครับแล้วก็นะครับ แล้วก็อ๋อครับแล้วก็นะครับคราวนี้ผงวิเศษใช่ไหมครับก็จะบอกว่าเนี่ยโอเคผสมน้ำมันตังอิ๋วพูดแล้วนะครับแล้วก็พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรนัย
ครับ ครับ
นะครับ เพราะผมพูดตรงๆพอเห็นอย่างเงี้ย
ข้อถกเถียงเรื่องว่าหลวงพี่จันมีตัวตนไม่มีตัวตนจบเลย
ผมว่า แต่สิ่งที่ผมอยากจะรู้คือผมอยากจะรู้ว่าท่านน่ะทำอะไรบ้างตอนนี้ผมเริ่มอยากรู้มากกว่านั้นละคือเรื่องเรื่องไม่จริงเนี่ยผมตัดทิ้งไปแล้ว
อ่า อ่า
ในส่วนตัวผมนะครับ
อ่าอยากจะศึกษาต่อว่าทำอะไรไว้บ้าง
ใช่ครับแล้วคราวนี้มาพูดถึงผงวิเศษอ่าดูครับก็เหมือนกันหมดอีกนะครับ เนี่ยอิทธิเจปัทมังมหาราชพุทธคุณตีนิสิงเหนะมีผมกล่าวเป็นกลอนไปแล้ว
ครับ
แล้วก็นี่ก็มีคาถาด้วยอิทธเจโตโสระอะไรนะครับว่ากันไปนี่กระยันแต่ว่าจะมีไฮไลท์ครับก็คือ
ครับ
นี่ก็จะพูดอธิบายแต่ละผงเลยครับผงอะไรเกสรดอกไม้แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านได้อ่าน ตรงนี้ครับ เจ้าคุณธรรมถาวรเล่านะครับ ว่านี่แม่เนื้อใบลาน นะผมผมเน้นอีกแล้ว
อาจารย์ถึงเล่นมากขึ้น <laughs> ครับ
สร้างจากชานหมากนะเนื้อใบลานตะกั่วถ้ำชามีนะครับ
ครับ
แล้วก็คราวนี้ตรงนี้ครับที่อยากให้เน้น ดินสอพองผู้ผู้มีผู้เป็นศิษย์ของสมเด็จนะฮะและผู้ที่นับถือสมเด็จประหลาดใจ
เป็นศิษย์
กันมากที่เห็นสมเด็จเที่ยวเก็บสะสมดินโป่ง ถิ่นเจ็ดโป่งก่อนที่จะลงมือสร้างพระพิมพ์แต่ภายหลังมาทราบว่าการที่สมเด็จเก็บดินโป่งเจ็ดโป่งมาไว้นั้นเพื่อทำดินสอพอง พระอาจารย์เจ้าคุณธรรมธนาจารย์ก็คือท่านธรรมถาวรบวกกับคำว่าอาจารย์เนี่ย
ครับ
สมาสนธิผู้ใกล้ชิดสมเด็จเล่าว่าสมเด็จกวดขันด้วยนะครับในการปั้นดินสอพองเป็นอันมากทั้งนี้เพื่อหวังจะให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ในการเขียนคาถาลบเอาผงวิเศษดินสอพองของสมเด็จทำขึ้นด้วยองค์ต่างๆที่ประมวลแล้วนี่ก็ดินเจ็ดโป่งแต่นี่เขาเรียกดินตีนท่า
อ่า
ภาษาอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าความหมายเดียวกันนั่นแหละเจ็ดท่าดินหลักเมืองเจ็ดหลัก
อ่า ครับผมครับ ครับ
เห็นไหมคือประเด็นคือว่าท่านให้ความใส่ใจ
ในในในส่วนผสมมวลสาร
กวดขันนี่
ครับ
ขี้เถ้าไส้เทียนดอกกาหลงยอดอันนี้ก็คือ ขี้ไคลประตูวังเห็นไหมฮะขี้ไคลเสาตะลุงช้างเผือกราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์นี่ก็เป็นพวกน้ำเจ็ดบ่อน้ำบ่อเจ็ดรส
ครับ อ่า
อ่ะ ผมพูดตรงผมไม่ทราบคืออะไรต้องตามหา
ต้องไปหาต่อ
ต้องไปหาต่อ
<laughs> ครับ
หาเสร็จก็ออกก็ก็สามารถทำหนังสือทำเอาทำพระก็ได้นะ
สร้างพระทำ ทำพระก็ได้
นะครับก็เป็นพิธีใหม่นะครับอ่าสมเด็จเอาสิ่งเหล่านี้นะครับผสมเข้าด้วยกันผมด้วยน้ำพุทธมนต์ ปั้นให้เป็นแท่งเห็นไหมครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้มวลสารอยู่ไหนปั้นให้เป็นแท่งนี่คือผงวิเศษผงสมเด็จเป็นดินสอสำหรับเขียนกระดานชนวนแล้วลบเอาผงมาทำผงพิมพ์ ทั้งหมดที่พรรณนาคือ อุปกรณ์ในการสร้างพระนะครับซึ่งไม่น่าสงสัยว่าการที่พิมพ์สมเด็จทุกขนาดมีปาฏิหาริย์นี่เพราะอะไร
อ๋อ
ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วมวลสารเหล่านี้ตอนเรียนกับอาจารย์แสงเนี่ย แค่เป็นมวลสารเนี่ยเอาตามเอาตามตำรานะครับก็ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ครับ ยังไม่ต้องเสก
ก็มีเขาเรียกว่ามี
พุทธคุณ
อานุภาพ
อานุภาพในตัว
มีอานุภาพในตัวแต่ท่านเนี่ยให้ความใส่ใจออกมาปั้นเอามารวมกันเป็นดินสอ
แล้วเขียนเป็น
เขียนเป็นแล้วก็ลบ
ตัวยันแล้วก็ลบ
นะครับ
อันนี้เป็นหนังสือที่ผู้เขียน มีชื่อเสียงที่สุดในคือคือมีชื่อเสียงคือทุกคนเนี่ยมีชื่อเสียง
ครับ ครับ
แต่ในเนี้ยมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับที่สุด
ในยุคนั้น
ในยุคนั้น
ครับ
ถึงยุคปัจจุบัน
ถึงยุคเป็นปราชญ์
เพราะผู้ผู้เขียนนี่เป็นคน
เรียบเรียง
เรียบในหนังสือที่เราเรียน
จินดามณีครับ เล่มแรกของประเทศไทย ทุกวันนี้ไป search ได้ครับมีทุก
หนังสือจินดามณีอาจารย์
ก็จะเจอท่านฉันทิกระแสสิน
อาจารย์มีหนังสือหนังสือเล่มนี้ไหมจินดามณี
ยังไม่ ยังไม่มีครับ
<laughs> แพงมากเลยนะ
ก็จริงๆเขามีทำมาใหม่หาซื้อได้เหมือนกัน
ทำไมมา
ยังได้อยู่
เดี๋ยวอาจารย์คลิปหน้านี้เราจะพูดว่าหนังสือจินดามณีในฐานะอาจารย์เป็นผู้ที่เก็บหนังสือและเล่าเรื่องได้
พิมพ์ใหม่ยังหาด้วย ครับ ครับ
ได้ได้ได้เข้าใจง่าย
ครับ
อันนี้ที่เรายกนะหนังสือหนังสือเล่มนี้ที่ที่อาจารย์บอกว่าผู้เขียน
ครับ
มีความมีความ
มีความน่าเชื่อถือเป็นปราชญ์
มีมีความเชื่อถือเลยไม่ใช่หน้า
ผม
มีความเชื่อถือ
ผมบอกเลยเป็นเป็นปราชญ์ในยุคนั้น
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่การอ้างอิงรายชื่อบุคคลสำคัญที่เป็นหางว่าวมาเลยเนี่ยแต่ละท่านไม่ธรรมดาไล่
ครับ อาจารย์อาจารย์โจ๊กมีโครงการที่จะทำเป็นหนังสือทั้งหมด
ครับ
เป็นออกมาเป็นเล่มของอาจารย์โจ๊ก
ครับ
ในยุคปัจจุบันโดยเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมารวมกันอาจารย์ออกแบบหนังสือที่จะทำนี้ลักษณะไหนบ้างครับ
ครับ ครับ ก็เราจะอย่างนี้ครับ เราจะอ้างอิงจากเล่มที่มีนะครับเหมือนกับเป็นลายแทง
ครับ ครับ
จากนั้นเนี่ยเราจะตามหาของจริงในปัจจุบันละ บุคคลที่เกี่ยวข้อง
คือคือหนังสือหนังสือนี่จะสรุปยวบยอดว่าเราอยากสนใจอะไร
ครับ
คือจะสำรวจแต่หัวหัวมันเพราะว่าถ้าทำมาใหม่ปุ๊บเนี่ยไม่มีปัญญาทำ
ครับ
จะทำสักเล่มสองเล่ม
คือถ้าถ้าอยากจะอ่านอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะจะลงจะลงในในเพจนี้ให้นะครับ
ใน ใน ในเพจนี้ให้
ทีละหน้า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสิ่งที่เราจะค้นพบ เราจะอิงละ เราอาจจะยกมาบทนี้ของที่นี่ เล่มนี้คุณไปดูในเพจ
อ่าเป็นเชิงอัดเป็นหนังสืออ้างอิงแต่ละเล่มแต่ละเล่มว่าแต่ละเล่มมีไฮไลท์ตรงไหน
ค่ะเชิงอัด ครับ ครับ แต่ว่าต้องบอกว่าสิ่งที่ผมสิ่งที่ผมติดใจนะครับ แล้วอยากจะศึกษามากที่สุดจากเล่มนี้เล่มนี้นะครับ ก็คือผมอยากจะได้บันทึกใบลาน ได้อ่านไม่ไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับ
มา <laughs> ยังได้อ่านบันทึกในใบลานเพราะมันเพราะมันมีก่อนหนังสือ
อยาก ครับอยาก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 จะได้อ่าน นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจเลย
ครับ
นะครับ แล้วอยากจะเทียบกับทั้งหมดนี้ ว่าความสอดคล้องและเผลอๆเนี่ย ผมเชื่อว่าด้วยการที่ผมอ่านมาเยอะเนี่ย
อาจจะเจอพระสมเด็จมากกว่านี้
ผมน่าจะเจอ keyword ใช้คำนี้แล้วกัน
นะ keyword
keyword อะไรบางอย่าง
keyword หรือลายแทง
ครับลายแทงที่ทำให้เราเข้าใจพระสมเด็จมากขึ้น หรือเข้าใจประวัติศาสตร์ยุคนั้น แล้วก็อาจจะทำให้ประชาชนทั่วไปนะครับ ท่านอาจจะมีพระสมเด็จอยู่ในมือแล้วก็ได้
แต่ท่านไม่รู้
ท่านไม่รู้ บางคนผมไปซ่อมรถอะครับ แล้วเขาก็จริงเขาเป็นแฟนกับคุณไตรเทพนี่แหละ
ครับ
ดูคลิปเยอะ
วันนี้ต้องดูคลิปอาจารย์มานะ
พอ ครับ เสร็จปุ๊บปรากฏว่า ผมไปซ่อมรถเขาก็มาบ่นๆผมก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ผมเสียดายจังเลย พระสมเด็จเนี่ย ผมเคยโดนตีเก๊มานะ
อ่า
ผมแจกไปหมดเลย มีเยอะมาก
อ่า
ทั้งทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแท้หรือ
ใช่เลยไม่แท้
ใช่ครับยังไม่รู้เลยแต่มันเสียดายตอนนี้เพราะว่ามันทวงกลับคืนมาไม่ได้แล้ว พอรู้สึก พอบอกว่าไม่ใช่ก็ก็ไปหมด
ไปกันหมด
ซึ่งผมบอกว่าอาจคือพูดง่ายอาจจะใช่ก็ได้อาจจะไม่ใช่ก็ได้เพียงแต่ว่าวันนั้นเราไม่รู้
ไม่รู้ว่าที่ใช่คืออะไรที่ไม่ใช่คืออะไร
ครับเพราะฉะนั้นต้องตามหา
อ่า พูดถึงสมเด็จองค์ดำที่อาจารย์ชูใจนักหนาคือ
ครับ
อีกนิดนึงอาจารย์กล้าเก็บเพราะว่ามันมีบันทึก
มีบันทึกครับ เนี่ยเมื่อกี้ หลายเล่ม
หลายๆเล่ม
หลายเล่มบอกหลายเล่มบอกรายละเอียดเดี๋ยวจะมีเล่มที่พูดถึงว่าหายากอนาคตจะไม่มีแค่ได้เห็นเป็นบุญตาแล้ว
เฉพาะ โอ้โห
นะครับบอกงั้นเลย
ถ้าคลิปนี้ออกไปนี่ถ้าใครมีแบบนี้อย่าอย่า ใครจะตีเก๊คุณเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนครับผมก็เก็บไว้เนี่ยครับแล้วที่สำคัญคือตั้งแต่ผมเก็บผมไม่รู้เรื่องแม่เหล็กด้วยนะ <laughs> ไม่รู้เรื่องที่ดูดได้ด้วย
อ่ะอาจารย์เฟซนี้เนี่ยเพจนี้เนี่ยจะนำเสนอ หนังสือที่ที่อาจารย์มาพูดไว้
ครับ
เกือบให้อาจารย์จะทำให้มากที่สุด
จะพยายามทำให้มากที่สุดนะครับ
แต่อาจารย์มีโครงการที่จะออกหนังสือเป็นเล่ม
ครับ
ก็คอยติดตามดูนะครับจะแจ้งทางเพจหรือทางช่อง YouTube ผมเอง
ครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ